แปลงที่ปลูกหญ้าแพงโกลานี่ประมาณจักไร่ครับ
สี่ไร่
สี่ไร่เนาะเก็บเบิ่งกันอันนี้เป็นตอแรก ปลูกได้จักเดือนแล้วครับ
สองเดือน
สองเดือนเนาะแต่มันมีหญ้ามันมีหญ้าเก่า
ท่านกัน เออนี่อยากใส่
เป็นพวกกกพวกหยังปนอยู่เนาะ
แต่ว่าพวกตัดอะ
วิธีการดูแลแปลงหญ้าแล้วครับ หลังจากที่เราเราตัดนี่เราดูแลจั่งใดเราใส่ใส่ปุ๋ยจั่งใด
ได้เลย
เดี๋ยวเห็นเห็นห้อยเพิ่นตัดเนาะตัดแล้วเราใส่เครื่องเครื่องตัดเนาะ
ใส่เครื่องตัด
เครื่องตัด แล้วขนขึ้นไปให้งัวยี่สิบกว่าตัวสี่ไร่เนาะเพียงเพียงพอบ่ครับ มีโอกาสถ้ามีที่สิขยายไปบ่ครับเนี่ย
เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกไปหมดครับฟังครับผม
หุ่นข้างหลังเนาะโอ้นี่ก็ที่ที่ของช่างตี๋เนาะข้างหลังเนาะอืมครับผม
แต่มันบ่ทันได้อันนี้
คือตอนนี้บ่
ปีนี้ไม่เฮ็ดบ่ทันแล้วปีเดียวหนึ่ง <laughs> ญาติมาบ้านแหอยู่
อันนี้มาเบิ่งระบบน้ำเพิ่นเด้อครับ อันนี้เป็นระบบน้ำเนาะ เห็นช่างตีว่าตรงนี้มันดีอย่างหนึงคือว่ามันมีคลอง มีคลองธรรมชาติเนาะ
ต้องต้องธรรมชาติ
คือเราบ่ต้องเจาะบาดาล เอ่อน้ำจากคลองออกมาเราใส่เครื่องสูบเขาบ่ครับ เครื่องสูบเขาหรือเปิดเขา
เครื่องสูบเข้า
อ๋อเครื่องสูบเนาะ อ๋อนี่เป็นบ่อบ่อปลาเก่าเนาะ
เออบ่ปานเขา
ตอนนี้ได้เลี้ยงบ่ครับ
บ่ครับ
อ๋อนี่บ่ได้เลี้ยงปลาแล้ว คือเลี้ยงวัวเป็นหลักเนาะ นี่พาเบิ่งระบบน้ำแล้วก็มาเบิ่งเพิ่นปลูกหญ้าเนาะ อันนี้เป็นหญ้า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 พันธุ์หยังครับเนี่ย
เอาแพงโกลามาลงแต่ว่ามันหัดหญ้าแบบนี้ฝนหลายโพด
แพง แพงโกลาเนาะ
ตัดแล้วก็ลัก
นี่ครับนี่หญ้าเพิ่นเด้อแพงโกลานี่กำลังสูบน้ำใส่อยู่
ใส่ปุ๋ยมัน
ไอ้น้ำจากคลองที่ว่าแม่นบ่ครับ
งาน
คลองอยู่ข้างหลังเนี่ย
นี่แหละโตคลองยาวเลย
อืม
คลองนา
นี่เป็นแปลงหญ้านี่แปลงที่ปลูกหญ้าแพงโกลานี่ประมาณจักไร่ครับ
สี่ไร่
สี่ไร่เนาะสี่ไร่ ตรงนี้นำบ่หรือข้างหลังพุ่นข้างหลังพุ่นแม่นบ่บ่แม่น
ฮอดนี่แหละครับคลอง
อ๋อแค่ตรงคลองนี่เวิ้งนี่เนาะสังเกตเบิ่งก็อันนี้เป็นตอแรก ปลูกได้จักเดือนแล้วครับ
สองเดือน
สองเดือนเนาะแต่มันมีหญ้ามันมีหญ้าเก่า
ท่านกัน เออนี่อยากเขา
เป็นพวกกกพวกหยังปนอยู่เนาะ
แต่ว่าพวกตัดอะมันกำลังขึ้น
อ
พืวกตัดไปแล้วเที่ยวหนึ่งกำลังขึ้น
ม นี่เป็นตอแรก
มันตัดแบบนี้แล้วเมื่อวานตอนแรกมันไอ้นั่นน้ำมันบ่ขังดินมันแห้งมันก็เลยบ่ค่อยขึ้น
อ๋อบ่ค่อยติด
เออบ่ค่อย
แต่เห็นผมไปเบิ่งไปเบิ่งหลายๆแปลงมาเขาว่าบ่ต้องย้านเขาว่าน่ะพอตัดแล้วเดี๋ยวมันก็แตกแล้วก็เรื่อยเรื่อยๆเต็มเลยครับผม
เออกำลังกำลัง กำลังสูบน้ำใส่
อื มเออแล้ววิธีการดูแลแปลงหญ้าล่ะครับ หลังจากที่เราเราตัดนี่เราดูแลจั่งใดเราใส่ใส่ปุ๋ยจั่งใด
ก็เอายูเรียหว่านหว่าน
ยูเรียเนาะใส่ยูเรีย
ใส่ยูเรียหว่าน
อัตราการใส่ครับโดยประมาณจักโลต่อไร่หรือว่ากะเอา
โอ้บ่บ่ได้ใส่หลายเดะ
อ๋อคือว่าพรมพรมๆเนาะพรมๆโรยๆไป
ประมาณ อืมใส่พอมันได้นี่
เดี๋ยวเห็นเห็นรอยเพิ่นตัดเนาะตัดแล้วเอาใส่เครื่องเครื่องตัดเนาะ
ใส่เครื่องตัด
เครื่องตัด แล้วขนขึ้นไปให้งัวยี่สิบกว่าโตสี่ไร่เนาะเพียงเพียงพอบ่ครับพอบ่พอกินบ่
มันก็ พูดถึงว่าพอบ่มันก็บ่บ่พอปานใดแหล้ว เพราะว่ามัน
เดี๋ยวผมปีนทางก่อนหยอดเสียง
อันนี้เราก็ให้อาหารอย่างอื่นเสริมนำ
อืมก็คือว่าให้ยานำ
เออ ให้หญ้านำให้มื้อละกระบะ
ให้อาหารอื่นนำ
รถกระบะหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อกี้เราไปเบิ่งของมาก็มีโรงเก็บฟางเนาะเป็นหลักเลยฟางแล้วก็มีข้าวโพดข้าวโพดบดข้าวโพดสับคือให้ยาเสริมนำถือว่าอาหารครบ
เออ
แล้วก็มีอาหารคนนำเนาะ
มี
อาหารคนนำอืมนี่ก็สี่ไร่เนาะมีโอกาสถ้ามีที่สิขยายไปบ่ครับเนี่ย
เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกไปเบิดครับฝั่งทางพู้น
ปุ่นข้างหลังเนาะโอ้นี่ก็ที่ที่ของช่างตีเนาะข้างหลังเนาะ
แม่นเฮ็ดหลายอยู่
อืมครับผม
แต่มันบ่ทันได้นี่อยู่ ปีนี้ไม่เฮ็ดบ่ทันแล้วปีเดียวหนึ่ง
คือตอนนี้บ่ ปกติตอนนี้ครับปลูกหยังอยู่ครับนี่ปลูกหยังอยู่
ก็เป็นแปลงไร่นานี่ล่ะ
อ๋อเป็นหน้าเนาะ
ครับ
ตอนนี้บ่เฮ็ดหน้าแล้ว
บ่เฮ็ดนาแล้วครับ
ปลูกหญ้าดีกว่า
เลี้ยงวัว
ปลูกหญ้าดีกว่า
ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าดีกว่า
เหลือฝั่งทางพู้น
อนาคตต่อไปเนาะถ้ามันขึ้นงามๆเต็มๆแล้วใครสนใจท่อนพันธุ์ก็เข้ามาสอบถามได้ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรช่างตีไปให้เนาะเดี๋ยวขอเบอร์โทรช่างตีนะครับผม เบอร์โทรเบอร์ติดต่อเบอร์หยังครับ
ศูนย์หกสี่
ครับผม
เก้าห้าสามสอง
ครับ
เก้าสี่หนึ่ง
ครับผมก็สนใจเรื่องการปลูกหญ้าท่อนพันธุ์หรือว่าเรื่องงัวเนาะก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งโอ้นี่ใส่ใส่สปริงเกอร์เนาะนี่เนาะ
ครับ อันนี้ใช้สปริงเกอร์
อืมเฮาสูบใส่น้ำแล้วก็สปริงเกอร์นำ
แม่น
ครับผมใครสนใจก็จังไดเบอร์โทรขึ้นไว้ให้ก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่างตีครับที่พามาชมฟาร์มชมสวนชมแปลงงานเนาะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับไปวันนี้เก็บบรรยากาศได้บัดนี้พอเสร็จแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมลงคลิปไปให้ครับผม
โอ้ภาษาเรานี่ของน้ำเลยเนาะ
อุดมสมบูรณ์ขนาดเลย
เออมันมีคลองความน่าเสียดาย
ว่าจริงๆปล่อยปล่อยป่า
บ่มีคลองเนี่ยคลองน้ำเนาะมันตีอะไรบ่บ่หยังเงินบ่
นี่มันสิ
ที่ที่เคยที่เคยปล่อยปล่อยไปยังครับเนี่ย
อันนี้บ่บ่เอาพวกปลาตะเพียนปลาอะไรมาปล่อยพอได้กิน